รีวิวการใส่สายนาฬิกาและเคสของนาฬิการุ่น Huawei Fit สาม ไปดูค่ะ เขาก็จะให้อุปกรณ์มาตามนี้นะคะ ก็จะมีแอลกอฮอล์เปียกแอลแล้วก็ผ้าแห้งนะคะ มีผ้าเปียกผ้าแห้งเนาะพูดผิด เออ แล้วก็สายนาฬิกานะคะ วิธีใส่ก็นั่นเลยบีบกดล็อก กดล็อกข้างหลังมันออก มันจะมีอ่าที่กดล็อกสายทั้งสองข้างนะคะ กดลงนะคะ แล้วก็ดึงออกเนาะทั้งสองข้างเด้อแต่กันงงนะคะ กันใส่ผิดข้างนะคะ ให้ใส่ทีละข้างนะคะ ไปดูกันนี่มันก็สิมีแง่งนะคะ มีรูมันเนาะแล้วก็เสียบนะคะเสียบให้มันลงล็อกมันตามทิศทางสายนาฬิกานะคะ ใส่ง่ายๆนะคะ เปลี่ยนสายง่ายๆด้วยตัวเองแค่ก็ลงรีวิวมาบอกนะคะ ประมาณนี้ ใส่ง่ายพี่ๆแค่กดจึ๊ก อ่ะดึงสายออก แล้วก็เสียบอันใหม่แทนก็ดูตามทิศ ทิศทางของสายมันเนาะนี่ มันจะมีแง่งของมันอยู่ จึก มันจะดังกึกหลดอืมถ้าใส่ถูกอะมันจะดึง ดังกึกเลยพี่ๆอ่าได้แล้ว แค่นี้แล้วก็ได้สายนาฬิกาใหม่แล้ว ให้ดูใหม่ เออ เปลี่ยนแนวเปลี่ยนแนวจากสีชมพูมาเป็นสีครีมพี่ นี่นะคะ ต่อไปเราก็จะเปลี่ยนเอาโครงเอาเอาเคสซิลิโคนของนาฬิกาออกเนาะ นี่แล้วก็ดึงตรงที่มันมีปุ่มก่อน เอาเคสยางออกนะคะ นี่ งัดงัดมันออกนะคะ งัดเบาๆมันออกอยู่ แล้วเราเราก็ทำความสะอาดหน้าจอมัน อันนี้แบบว่าพากยาวไปเลยนะคะ พากแบบไม่ได้หยุดเลยก็ประมาณนี้ แล้วก็ฉีกผ้าเปียกก่อน ผ้าเปียกเช็ดก่อน อืมก็เช็ดไปเลยค่ะ อืมเอาที่เราสะดวกเลยก็เช็ดไปเลย ตามความสะอาดของเรานะคะ แล้วก็เช็ดไปเลย แล้วก็ตามด้วยไปวิธีที่สองเขาก็บอกอยู่ แล้วก็เช็ดผ้าแห้งนะคะ ไม่ให้กระจกมันลายเนาะ หลังจากนั้นแล้วก็ลอกซิลิโคนออก ลอกแผ่นใสออกนะคะ เราจะใส่เคสนะคะ ป้องกันการเคาะการรอยขีดข่วน แล้วก็เริ่มใส่จาก ฝั่งที่มีปุ่ม ที่มีปุ่มก่อนนะคะ นี้ได้แล้วนาฬิกาใหม่ทุกคน ไม่ใช่พูดผิดสายนาฬิกาใหม่นาฬิกาเดิมเออ ประมาณนี้พากกันยาวๆเลยจ้า ขอบคุณที่รับชมจ้า